สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้กลับมาพบกับรายการ SG Channel อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับในการเปิดฝากระป๋องอย่างง่ายนะครับ เน้นว่าอย่างง่ายนะครับ แต่ว่าอย่างแรกเลยท่านผู้ชมจะต้องเตรียมอุปกรณ์ตัวนี้ก่อนครับ ที่เปิดฝากระป๋องนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับผมไปซื้อมาจากในห้างนะครับ อันละ 60 บาทนะครับ ตัวด้ามเนี่ยจะเป็นพลาสติกนะครับ แต่ว่าข้อดีของมันเนี่ยก็คือจะไม่เป็นสนิมนะครับ แล้วก็หัวตัวหมุนตัวตัดเนี่ยจะเป็นแบบสแตนเลสนะครับ วิธีการใช้ก็ง่ายๆเลยนะครับ ก็แค่ท่านแหกนะครับ ตัวนี้ออกมานะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็เอากระป๋องนะครับ เสียบเข้าไปในกระป๋องนะครับ ฝากระป๋องนะครับ หลังจากนั้นก็หุบนะครับ หุบมาปุ๊บ หลังจากนั้นนะครับ ท่านก็ทำการหมุนเลยครับ หมุนนะครับ จะเห็นว่าพอหมุนครบทุกด้านแล้วเนี่ย ตัวฝาเนี่ยก็จะถูกเปิดออกมาอย่างง่ายดายนะครับ